สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะคะ คุณได้เอ่อเจ็ดถ้วยนะคะ ส่วนเขาเป็น King of Wands ที่กลับหัวนะคะ วันนี้นะคะสถานการณ์ความรักนะคะ จะเริ่มดีขึ้นในฝ่ายของคุณนะเจ็ดถ้วยกลับหัวหมายถึงว่าอะไรก็ตามที่คุณยังสับสนอยู่นะคะ หรือว่าภาระนะคะหน้าที่ต่างๆ ที่มารบกวนเวลาแห่งความสัมพันธ์เนี่ยมันเริ่มเบาบางลงไปนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีตัวเลือกเนี่ยเมย์มองว่าคุณสามารถจะตัดสินใจได้ในวันนี้นะคะ ตัวเขาเป็น King of Wands ที่กลับหัวนะ ฝ่ายเขาเนี่ยยังควบคุมสถานการณ์ได้ไม่ดีเท่าคุณนะคะ แต่ว่าจักรวาลบอกว่า in the near future นะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยนะสถานการณ์ของคุณสองคนน่ะจะดีขึ้นนะคะ อนาคตอันใกล้ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ แต่มันหมายถึงอนาคตที่จะมาแบบไม่นานเกินรอนะคะ ของความรู้สึกของคุณทั้งคู่เนาะไพ่ trust นะคะก็คือการไว้เนื้อเชื่อใจ จงเชื่อมั่นในกันและกัน เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เชื่อมั่นในตัวเขา แล้วก็เชื่อมั่นในพลังจักรวาลว่าเขาจะดลบันดาลให้คุณเนี่ยได้สมหวังนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้นะ